จะมาสอนนะคะการไล่ฟองน้ำแล้วก็ติดจิวเวลรี่นะคะ เครื่องประดับนะคะ ตกแต่ง เราก็จะเริ่มจากนะคะ เราจะทาสีพื้นยาทาเล็บไว้ให้เรียบร้อยก่อน ใช้นะคะ ฟองน้ำนะคะ แตะด้วยสีอะคริลิกนะคะ ค่อยๆไล่ตรงปลายนะคะ ค่อยๆไล่ขึ้นมาจ้ะ ไล่จากปลายให้เรียบร้อยก่อน รอแป๊บหนึ่งนะคะ ให้มันแห้งก่อน เราจะลงด้วยตัวกากเพชรด้วยนะคะ เพิ่มทำให้ดูนะคะ วับแวบมากยิ่งขึ้น ใช้น้ำยานะคะ เคลือบใสค่อยๆทาไล่ขึ้นมาจากตรงปลาย ทาไล่ขึ้นนะคะ เวลาที่เราไล่เนี่ย พยายามให้เส้นนะคะ ของน้ำยาเคลือบพยายามให้เป็นเต้นๆนะคะ ไล่ๆนะคะ แล้วเราก็มาแตะที่ตัวกากเพชร นะค่อยๆใส่นะคะ ลงไป ทำให้ดูนะคะ แวววาวเพิ่มมากยิ่งขึ้น พอได้พื้นเล็บเล็กอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ รอให้เขาแห้งแป๊บหนึ่ง จากนั้นใช้น้ำยาเคลือบเหมือนเดิมค่ะ ทาลงไปนะคะ ตรงที่ที่เราต้องการที่จะติดเครื่องประดับ เราต้องการที่จะติดตรงไหนนะคะ เราก็ทาเครื่องประดับลงไปในบริเวณนั้นนะคะ อันนี้พี่ปุ๊กจะใช้เป็นแผ่นนะคะ โฮโลแกรมนะคะ แล้วก็ใช้เป็นพวกโฮโลแกรมที่เป็นรูปดาวติด เวลาติดนะคะ ให้เราติดให้มันกระจายกระจายนะคะ ดูให้มันกระจายกระจายไปทั่วๆแผ่นใหญ่บ้าง แผ่นเล็กบ้างนะคะ สลับกันไป ค่อยๆกดลงไปนะคะ เรื่อยๆนะคะ เวลาที่เราจะติดเครื่องประดับเนี่ยนะคะ พวกโฮโลแกรมเนี่ย พยายามกดลงไปให้นะคะ แนบกับตัวพื้นของยาทาเล็บให้มากที่สุดนะคะ ไม่ให้ขอบมันเด้งขึ้นมา ถ้าขอบเด้งขึ้นมาเนี่ย เวลาที่ลูกค้าไปเกี่ยวหรือไปโดนอะไรหน่อยนะคะ เขาก็จะหลุดง่ายนะคะ ค่อยๆติดเพิ่มลงไป พอเรารอสักพักนึงนะคะ ให้ตัวเครื่องประดับแห้งมากกว่านี้ก่อนนิดนึง นะคะ เราก็จะทาน้ำยาเคลือบทับให้เรียบร้อย ทาให้คลุมทับให้เรียบเลยนะคะ หลังจากที่เรารอน้ำยาเคลือบนะคะ แห้งเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราอยากจะติดพวกนะคะ เพชรเพิ่มเติมนะคะ ก็ต้องรอให้น้ำยาตัวนี้แห้งเรียบร้อย เราจะใช้กาวนะคะ ติด นะคะ กาวเนี่ยลักษณะของกาวเนี่ยหัวจะเป็นแบบหัวแปรงก็แต้มลงไปตรงจุดที่เราจะติด แล้วเราจะใช้ครีมนะคะ คีบพวกตัวเครื่องประดับพวกเป็นพวกเพชรมาติด พวกเพชรเนี่ยเราจะติดหลังสุดหลังจากที่เราเคลือบเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะถ้าหากว่าเราติดเพชรไปก่อนแล้วเราเคลือบทับจะทำให้เพชรไม่เงาค่ะ